สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวสตาร์เพทินัมสับปะรดแล้วก็มา PVP กับเพื่อนตอนหลังคลิปนะครับสตาร์เพทินัมสับปะรดนะครับ กด summon นี่นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบ เอช พี นะครับ ท่าแรกโอล่านะครับ เฮ้ยไม่ เฮ้ย ถ้าก็กดคลิกค้างจะเป็นการโอล่า เดี๋ยวผมฆ่าไปเลย เพราะว่ามันก็มีให้ดูใน YouTube อยู่แล้วนะ วันนี้เราจะมา PVP กับเพื่อนกันนะครับ มา PVP กันเลย มา PVP มา PVP เราขอกดจัดเซตอะไรกันนะ โอเคมา สาม สอง หนึ่ง ผมอาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับ PVP อยู่นะครับ โอเกมหมดแล้วนะครับ เพื่อนของผมใช้คิงคิมสันนะครับ ลบเวลา โดนลบเวลาอีกละ ผมตายแล้วไปด้วย คุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กดไลค์คลิปนี้ผมจะตายนะครับ ไม่ dislike นะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ผมอัดคลิปกับฟ้าอีกนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ ส่วนส่วนใหญ่อัดคลิปจะไม่มีความสามัคคีกันนะครับ อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ สรุปผลแพ้ชนะผมแพ้นะครับ เราไปเริ่มตามใหม่กันเลย แต่วิธีการเปลี่ยนสตาร์เพทัมนะครับ อย่างแรกให้กด Stand Select ก่อนนะครับ กดไปที่ Star Platinum นะครับ ผมจะกด Star Platinum ผมไปกด Black Snake ไม่รู้ว่าชื่อ Black Snake หรือเปล่า ผมเรียก Black Snake นะครับ ตั้งต่อมาเป็นซีมูน แล้วก็ หรอโอ้ เรียก Black Snake โอ้ นี่นะครับ กดไปตรงที่ Cross Battle Menu ไม่ กด Open Battle Menu นะครับ เลือกร่างของ Star Platinum ได้นะครับ สแตนที่ผมจะเลือกนะครับ ก็เป็น เจ้าตัวของ Star Platinum ก็เป็นของ Star Platinum ร่างปีศาจแห่งความมืดนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวฮาร์มอนนะจ๊ะ สปอยไว้ก่อน ถ้าคนกดไลค์สองสองคนนะนะ เพราะผมคิดว่าเกมนี้ น่าจะความนิยมไม่ไม่ค่อยดี อาจจะมีคนชอบกับไม่ชอบนะครับ แต่คลิปนี้นะครับฟ้าไม่ค่อยพูดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับสตาร์เพชรผมนะครับ เป็น แบบ White Snake นะครับ พี วี พี กับเพื่อนผมอีกรอบนะครับ มาเจอกันน้ำพุ นี่นะครับ นี่นะครับ Star Platinum ของผมไม่ได้บวกอะไรนะครับ แต่บวกความเก่งนะครับ บวกความเก่งนะครับ เพราะว่าผมชอบ Star Platinum เท่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็ผมเก่งจัดเลยนะครับ เลือดผมยังไม่ลดเลยครับ นี่นะครับ ผมขยับไม่ได้นะครับ ผมโดนท่าไม้ตายของอันนี้นะครับ ผมคงจะแพ้แล้วล่ะครับ เรียบร้อย การ PVP นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้เป็นสามต่อ <laughs> จะได้เป็นสามเลยนะครับ จะได้เลขสวยๆ ส่วนรอบนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสตาร์แพลตินัม ผมจะใช้เป็นเจ้าฮาร์มอนแทนนะครับ ถ้าฮาร์มอนไม่มี skin ผมก็จะไม่ใช้ฮาร์มอน เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก็ไปเรียนแล้วนะ ก็ไม่มีอันนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ งั้นรอบตอนรอบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเจ้าดีโอนะครับ ฮาร์มอนไม่มี skin โอดมี skin ผมจะสวาลูโดแล้วก็กระซวกฟ้านะครับ ผมเลือกเป็น skin สีดำนะครับ เพราะว่ามันเท่ดี มาเจอกันน้ำพุนา อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบที่สามเนาะ คลิปนี้ผมจะให้เป็นตัวของตัวเองนะครับ ผมจะไม่เอ๊ะแล้วนะครับ มาดิเฮ้ย วันวันมีไก่ เอ๊ะไข่ไก่ ได้ เกดอะได้ตายไปแล้ว เอ้า ได้ กดไม่ติด โหโซฟาลูโด บูดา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 อย่าบอกว่าเองบล็อก โอเคคิดว่าบล็อก อย่าบล็อกนะ เฮ้ยบล็อกได้ด้วยเหรอ วาลีปู กดไม่โดน ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อให้ผมมีทุนซื้อใหม่นะครับ โอ้ เลือดของฟ้ากับผมพอๆกันเลยนะ แต่เหมือนเลือดฟ้าเลือดฟ้าจะน้อยกว่าผมนิดนึง โอ้เลือดผมน้อยกว่าฟ้าแล้วนะครับ ผมตาย อ่ะ ก็เป็นคะแนนที่น่าจะโกงนะครับ ฟ้าน่าจะเปิดโปรนะครับ ผมอ่านเพนะครับ ว่าฟ้าเปิดโปรนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ